ที่ไม่สามารถจ่ายดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น
เด็กหงส์อะเด็กหงส์อะเด็กหงส์เด็กหงส์เด็กหงส์ อาดินเป็นเด็กหงส์เหรออะจุจุอะจุจุอะ
คือฝั่งหนึ่งบอกลดดอกเบี้ยเป็นการส่งสัญญาณอันนี้ทางแบงก์ชาติ
เด็กหงส์ครับสวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับ
เดี๋ยวคนจะไปกวาดหนี้ อีกฝั่งหนึ่งบอก
สวัสดีครับก่อนเร็วเด็กหงส์สวัสดีครับก่อน
ไม่ลดดอกเบี้ยเนี่ยหนี้มันอยู่ตรงนั้นแล้วยิ่งเพิ่มยิ่งเพิ่มมันก็จ่ายไม่ไหว
สวัสดีครับเอาเร็ว สวัสดีครับก่อนเร็ว
เรื่องเดียวกันกนง.เหมือนกัน
เนี่ยเด็กหงส์ตัวน้อยๆเนี่ย
ท่านผู้ชม
เด็กหงส์ใช่ไหมลูก
เอาไหนๆ พูดถึงเรื่องคนฝากเงินสักนิดหนึ่ง
นี่ You Never Walk Alone ครับผม
ที่อยู่บนยอดสูง
สมาชิกใหม่ของเด็กหงส์ครับสวัสดีครับ
อันนี้ต้องยอมรับมันเป็นความจริง คือคนที่มีเงินฝาก
นี่
เขาจะไปหา
อาดีนสมาชิกใหม่ของ
แหล่ง
The Kop นะครับ
ที่ให้ผลตอบแทนสูงคือดอกเบี้ยถูกไหม
อายุ3 เดือนกว่าก็เป็นสมาชิกใหม่ของเด็กหงส์แล
ท่านนายกพูดเหมือนกับว่า แบงก์ชาติไปห่วงว่า
้วสวัสดีครับก่อนเร็ว
เดี๋ยวคนที่มีเงินฝากเดี๋ยวจะไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยง
สวัสดีครับ สวัสดีครับมองกล้องใหญ่เลยนี่ชอบไหม
แต่ไม่เป็นไรนั้นว่ากันมาดูเรื่องนี้
ยาย่าซื้อให้เนี่ยของแท้ด้วยเนี่ย
ข่าวสำหรับคนมีเงินฝากนะ
ฮะยาย่าหน่อยซื้อให้
รัฐบาลกำลังจะออกจำหน่ายพันธบัตรออม